เราเดินมาแหมหน่อยนะปรากฏว่าเจอรอยเท้านะครับรอยเท้าของคนเนาะมีเสียงคนอยู่ในป่านะครับกำลังเดินมาสามารถเอามาต้มแก้เจ็บหลังเจ็บแอวได้ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะฮะช่อง Meซะป๊ะ พบกันทุกวันอังคารเวลาห้าโมงเย็นครับผม วันนี้มีแผนจะไปดูเห็ดนะครับเพราะว่าชาวบ้านได้เห็ดกันเยอะแล้วเนาะเห็ดโคนนะเราจะไปดูจุดเก่าที่เราเคยได้ในปีก่อนๆว่า มันยังจะมีอ่าเห็ดที่เราได้เก็บกินกันก่อนนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนั้นนะครับวันนี้ทางบ้านนะครับมีงานบวชซึ่งอ่าเณรเป็นมหานะครับไปเรียนธรรมเจ็ดประโยคนะครับผมเพิ่นจะเป๊กเป็นตุก็คือจะเปลี่ยนจากเณรเป็นพระนั่นแหละครับก็คือจะเป๊กตุบ้านล้านนาเพิ่นฮ้องเป๊กตุเนาะซึ่งความจริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอย่างกับการเข้าป่าเลยแต่ว่าผมอยากจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันยาวๆหน่อยเพราะว่าบางทีท่านที่อยู่ภูมิภาคอื่นอาจจะไม่ได้เห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของภาคเหนือนะครับเวลาเพิ่นบวชพระนะครับอาจจะมีการขี่ม้าด้วยนะครับเอาเอานาคในขี่ม้าเพื่อเอาไปให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเนี่ยมัดมือเนาะแล้วก็มีการแสดงเล็กๆน้อยๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะแห่นะครับแห่นาคเพื่อเอาไปเข้าอุโบสถนะครับโดยขี่ม้าไปนะแล้วก็จะมีนักดาบเอ้ยอย่างเพิ่นฮ้องว่าศาลาเนาะศาลาดาบศาลาเจิงลายอย่างนี้นะเพิ่นก็จะฟ้อนนำหน้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมชมไปยาวๆหน่อยอาจจะอ่ายาวสักเล็กสักน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันในป่าต่อจากนั้นนะครับผมไปเลยครับ
ตัวลื่น
เต็มอยู่ดิหืม
เห็นป่ะ
หืม
เอาน้ำใส่ก๊อกมาหยอดหน่อยตุ๊พี่จัน ตักน้ำหยอดหยอดหยอดประกำ
เปลี่ยนทางแล้วเนาะ
ข้างนั้นนะ
หัวปึ๊ก
นี่อย่าทมดิ
น้ำ
โอ้แถวแถวไปแล้ว
จะได้หุบงามอีกก็ต้องโอ
<laughs>
ประสบการณ์โชคโชนอยู่แล้ว
เออใส่บางตายมันคนละอารมณ์ละ
เดินเป็นทำนองยังไงครับ
ไม่เดินแล้ว
มัดมือก่อนค่ะ
ให้ตาให้ตามา ตาตามัดได้ก่อน
ตาตามัดมือมัดมือหนัก
ตามัดมือ มัดมือได้อยู่ อ๋อมือมันแบบมีแหง
เจ็บ เนี่ยลูก โมทนาสาธุตัวน้ายายเนาะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
โมทนาสาธุยายนะคะ
โอ้ เตรียมจะดังมาเลยเลย
เอามัดแตนกันได้มัดแตนกันก็ได้
มือแข็งไว้
ตามันตามันลูกมันดึง
เออสองคนนี่สองคนนี่ สองคนนี่เอ๊ะมันจะบังหน้าเนาะ อ่ะอ่ะท่าท่าเหมือนเดิม ท่านี้ลูก ข้อที่สองนี่ คิดเอาไปลูก
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะเงียงเงียงปี้เงียง เงียงเชิดหน้าขึ้นยืดกลางขึ้น
อ่า เอาเด้อหนึ่งสองสาม
เป็นทิพมนต์แห่งสลีสมณโคดมว่าสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลกาวินาสัน ตุ คุณชาวะจักได้ แม่ บวชในศาสนาบรรพชาอุปสัมปทา มาเกิดเอากำเนิดเป็นคนไปขอ เอาปฏิสนธิกับพ่อเกิดแม่เกิดที่เมืองบน ไทย จิตดวงวิญญาณแห่งเจ้ามาอยู่ขมอมปอปิดตาได้เจ็ดวันเป็นทรา จริงย้ายจากขมอมปอปิดตา คือว่าพระสังคีนี้เมื่อจิตดวงวิญญาณ แห่งเจ้ามา
นั่นแหละครับผม เปิ้นฮ้องว่าภาพบรรยากาศพิธีบวชนะครับ อุปสมบทของทางภาคเหนือนะครับเนาะ ก็ไล่ตั้งแต่หลายอย่างเหมือนที่ผมได้อู้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากที่เราเสร็จจากงานบวชแล้วเนี่ยนี่จะเข้าป่าไปดูเห็ดสักหน่อยนะครับผม ดูว่าเราจะได้เจอเห็ดกันก่อนเดี๋ยวไปติดตามชมกันในป่าเลยครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราเคยมาหาเห็ดโคนแล้วก็เคยมาได้เห็ดโคนเมื่อปีปีแล้วว่าปีก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมเคยมาทำคลิปแล้วรอบนึงนะแถวเนี้ย ปีนี้เราอยากเข้ามาดูเห็นรอบนึงนะครับว่า มันจะมีเห็ดโคนให้เราดูหรือเปล่าเพราะว่าอ่า ตอนนี้ที่อื่นนะครับ มีชาวบ้านเริ่มได้เห็ดโคนกันแล้วเนาะ เพราะว่าเห็ดเรานี่ถ้ามันออกมันจะออกพร้อมเดียวกันนะครับ เพราะว่าความชื้นแล้วก็อากาศต่างๆอย่างเงี้ยอุณหภูมิต่างๆอย่างเงี้ย อ่ามันจะเอื้อต่อการออกของเห็ดเนาะแล้วก็ถ้าสมมติมันออกเห็ดชนิดนี้ออกที่ไหนมันก็จะต้องออกพร้อมกันนะครับ อย่าเข้าไปพอให้หน่อย บางทีเราอาจจะได้เห็ดโคนก็ได้นะครับ แต่ชาวบ้านเพิ่นได้กันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะโชคดีหรือไม่ เพราะว่า ปีนี้ต้นไม้นะครับ ที่ว่ามันล้มลงมานี่นะ มันจะน่าจะทับจุดที่เห็ดออกตอนนั้นพอดีนะครับ โอกาสที่เขาจะได้มันจะมีหรือไม่ ว่านป่าออกเต็มเลยครับ <laughs> ความจริงมันก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วครับว่านนะเพราะว่า ในหน้าแล้งมันจะยุบเฉพาะต้นเทียมนะครับ แล้วก็พออ่า หน้าหน้าฝนมาปุ๊บเนี่ย หัวที่อยู่ใต้ดินนะครับ มันก็จะ แทงออกมา แทงต้นเทียมขึ้นมาบนดินนะครับผม มันมีเห็ดก้าเห็ดนี่ แต่เจ้าบ้านมันไปซ่อแหมตี้หนึ่งนะครับ ถ้าเขาบ่ใช่มืออาชีพนะจะบัตตานเปิ้นเพราะว่าเปิ้นจะจำได้นะครับว่า เห็ดมันออกจุดไหนจุดไหนนะ แล้วเปิ้นก็จะกลับไปหาจุดนั้นนะครับ เขาบ่ใช่มืออาชีพเขาจำมาค่อยได้ครับ ไม่น่าจะมี ตอนนั้นเขาได้จุดเดียวเนี่ยโอ้เป็น หลายดอกครับเป็นเจ็ดสิบดอกมั้งกะ ทีนี้ยังไม่เจอเลย ไปเดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ ยุงเยอะมากๆเลยเพราะว่า ไม่ได้ใส่ยากันยุงมานะครับ ดอกก้านอ้วนขนาด ไปแกงส้มครับอร่อยอร่อย มีว่านครับ ขึ้นมาแล้วว่านอย่างกำแพงเจ็ดชั้นเนาะ หรือว่าทิพยเนตรเออไม่ใช่ทิพ แม่นะกะทิพทิพ ทิพยเนตรมันก็ จำชื่อไปได้ครับ เนี่ยดูหลังใบมันนะครับมันจะมี ลายขาวๆนะครับผม เนี่ยใต้ใบจะเป็นสีม่วงครับ แต่มันจะใกล้ๆกันนะครับสี่ชนิด เคยทดลองเอาไปปลูกที่บ้านแล้วนะครับ ถ้าไปอยู่ที่บ้านเนี่ยใบมันจะบยุบนะครับคุณผู้ชมมันอยู่ในป่าบ่ได้เพราะหน้าแล้งน่ะ คือพอ หลังจากหน้าแล้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟป่าหรือว่าอย่างเข้ามาเนี่ย ใบแล้วก็ต้นเทียมมันจะยุบหมดเลยนะครับเพราะว่ามันโดนไฟไหม้เนาะ แต่ว่าผมลองทดลองเอาไปปลูกที่บ้านละ ต่อให้หน้าแล้งถ้าเขาได้รดน้ำตลอดนะครับใบไปยุบครับลองดูแล้ว นะฮะตัวจะงามฮะเดี๋ยวไปพอ นี่ครับ เห็นหรือเปล่าโอ้อันนี้งามใบขาวงามครับ เป็นลายเป็นลายเนาะ สามารถเอาไปปลูกได้ครับเป็นไม้ประดับก็ได้เป็น ใจทางความเชื่อก็ได้นะครับ อันนี้เท่าหลังลายนะครับเนี่ย ลุงน้องว่าถ้าเขาขุดเข้าไปลึกๆมันจะมีหัวคล้ายๆว่าไอ้อย่างก็คล้ายโสมนะครับแต่ขุดลึกมากครับ ลึกลงไปนี่เป็น ศอกสองศอกพุ่นแล้วก็ สามารถเอามาต้มแก้เจ็บหลังเจ็บแอวได้ครับ อืมหวานเพียบเลย หลายอย่างหลายชนิด อันนี้ถ้าออกดอกก็จะงามเนี่ย โอ้มีไม้ด่างด้วย ต้นนี้บ่เคยหันด่างนะครับ เนี่ยปกติมันจะมาด่างนะครับ แต่รอบนี้เราเจอด่าง แปลกเหรอ นี่นะครับ เราจะเจอในป่าเยอะมากครับแต่ว่าปกติมันจะมาด่างครับ แต่ต้นนี้ด่างเฉย <laughs> นี่นะครับ ตะกี้ผมผ่านทางมานะครับคุณผู้ชมเห็นมีมอไซค์จอดอยู่ประมาณสามคันนะครับแล้วก็ อ่า เราเดินมาแหมหน่อยนะปรากฏว่าเจอรอยเท้านะครับรอยเท้าของคนเนาะแสดงว่าเปิ้นเดินเข้าไปในตังนี้แหละครับ บัดต่ำกว่าสี่คนนะครับสามสี่คนเนี่ย นี่นะครับ นี่เป็นรอยทางที่เปิ้นเดินเข้าไปแต่บอกว่าไปนานหรือยังนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้กลับออกมาเพราะว่า อ่ารอยเท้ามันมีทางเดียวนะครับคือเดินเข้าเนาะแต่ว่ายังบ่มีรอยเดินออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะอยู่นี่สักพักนะครับรอดูว่า จะอยู่ตันจนถึงขั้นที่ว่าเปิ้นจะออกมาก่อนนะครับเนาะ แต่ถ้ามันเมินเกินไปเราก็อาจจะไปจุดอื่นก่อนนะครับ ยุงเยอะเหมือนกันนะครับในป่าเนี่ย วันนี้ลืมใส่ยากันยุงมาครับ ยุงนี่เป็นร้อยครับ มีเสียงคนอยู่ในป่านะครับกำลังเดินมา น่าจะเป็นชุดตะกี้ครับชุดที่ผมบอกว่าเห็นรอยเท้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับ มาละมาละ
มันลำนักเกะ มันลำนักเกะไอ้
ลำอยู่
ผมว่ามันมันเน็ตมั้ง เน็ต
แต่คนมักอะ มักเหล้าเหรอ
จะเล่าโห
นั่นแหละกะ
เขาผมไม่ได้ผมเมาเลย
มักมันเหมือนกัน มันมักเหมือนกันเป๊ะ
แต่ว่าเขา เขาผมไม่ได้ผมเมา
เปิ้นยังมาหันเฮานะครับ <laughs> มาทางนี้คนอันนี้หันเฮานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องดู นี่นะครับ ได้เฮ็ดวะ ไปเอาอย่าง
ป่าครับ
ฮะ
ป่า
อ๋อ
ได้ได้มากินนะ
ฮะ ฮะหันรถจอดอยู่นอกแล้วว่ะเออไทยมาทางเพแต่ห้องห้อยตีนช่องแซดเออแม่นแน่ไอ้เนาะ
แต่มาคนเดียวกะ
มาคนเดียว
เขามาหาเนาะ
มาหันเตียวปะ เพิ่งว่าแบบคนแบบเอวปลาก็คนเอวปลานี่เหมือนกันเลย อย่างไรแหละ มันหารถหารถละ มันหารถ มันหารถ เอ ที วี ละ นี่แหละ พ่อไปไหน
ไอเอาหน้าไปตัววะแห่วะ
ฮะ
เนาะพวกแห่มากะ
อะไรทีละคือสะเปล่าหรอ
นัก
ถ้าน้ำป่าไม่ได้อยู่
ไม่ใช่เฮงง่ายนะกันเนื้อเนี่ยเขามองไปไงแล้ว ยิ่งเหลือก็มง
แห้งเวอร์เนาะ
ก็วันช่วงที่มันฝนตกหนักๆนั่นนะ ขัวที่อัน ที่แคมป์ป่าไม้หั่นน่ะน้ำมันที่จะล้นขัวน่ะ ช่วงก่อนน่ะที่มันซึงหลายๆวันน่ะ
อ๋อ
อ้าวน้ำที่จะล้น
ผมไป ผมไปตกไปวันนั้น
อ่า
น้ำมันเออเต็มแล้วครับเปียงกันหมดละ
ใน ฝายนะเพียงสันฝายนะเนาะ
ครับฝ่าย ฝ่ายฝ่ายบนได้เริ่มลงมาละเหลือสักสี่นิ้วละ
อ่า
วันก่อนนั่นกะมันจะท่วมอ่ะ
สันเขื่อนอ่ะ
นี่นางโน่อะ
อืม
มาละ
มาฮัลโหล
อ่ะสองหน้า หลุมอ่ะกลางฮะ
นี่อย่างเหรอ
เนี่ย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 
โลกอะอ๋อ น่ารักจังอ่ะ
แสดงว่าคนมาเมินขนาดเนาะ นกอยู่ว่าแปลงหังเนาะ
แต่ห้างฝัง
เชียงละป่า ที่กินมั้งล่ะ
ได้ห้าตัวกัน ตรงนี้
ได้ครับเสียบแล้ว เน็ต
มันแก่แล้วมันห้วยแรงอ่ะได้ ยาวจะแปลที่ไหนนะครับ นั่นแหละครับถึงแม้ว่าอาหารป่าจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสมหวังในทุกๆครั้งไปนะครับผมคลิปนี้ก็เข้ามาถึงแม้ว่าเราจะเดิน ไปหลายจุดมากๆเลยนะครับทั้งจุดที่เคยเจอเห็ดแล้วก็ เข้าไปป่าลึกที่ว่าเป็นลำห้วยแล้วก็มีชาวบ้านนะครับไปเจอชาวบ้านที่มันอ่ามาเสาะปูเสาะปลากันแต่เราก็บ่ได้อย่างเลยนะครับเห็ดก็บ่ได้นะครับอย่างก็บ่ได้สักอย่างแต่อย่างน้อยๆก็ได้คลิปภาพบรรยากาศการ อ่าประเพณีการอุปสมบทหรือว่าการบวชของชนบททางภาคเหนือมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นั่นก็คือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะบ่เคยหันเลยนะครับ พิธีแบบนี้หรือบางคนเคยหันก็อาจจะนานมาแล้วตั้งแต่เป็นละอ่อนหรือว่าตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆเนาะบัดเดี๋ยวนี้ก็อาจจะแยกย้ายกันไปอยู่ต่างประเทศเอ้ยหรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะบ่ได้เห็นประเพณีแบบนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เริ่มแรกเลยจากการอ่าการปลงผมเนาะปลงผมเรียบร้อยก็แห่นาคไปให้คนเฒ่าคนแก่มัดมือนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ตกแหมวันมาก็มีการฮ้องขวัญนาค เสร็จเรียบร้อยเอาม้าเนี่ยนะครับ ไปแห่ อ่า เพื่อจะเอาไปบวชที่ในวัดในตัวอำเภอนะครับ เพราะว่า ในในหมู่บ้านมีซะป๊ะเองนี่บ่มีไม่มีพระอุโบสถนะครับ คือว่ามันมีโบสถ์เนาะบ่สามารถจะบวชได้นะครับ ต้องไปบวชที่วัดเจ้าคณะอำเภอในตัวเมืองนะครับ ผม ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ สวยงาม อ่าเป็นได้เพชรเม็ดงามของศาสนามาแห่งหนึ่งรูปนั่นก็คือ อ่าเป็นท่านเป็นมหานะครับ มหาปริญญาปริญญาเจ็ด ปริญญาธรรมเจ็ดประโยคเนาะ ก่อนนี้แหละครับ เดี๋ยวอย่างไรคลิปหน้าเดี๋ยวจะพยายามไปเสาะหาเห็ดให้ได้นะครับ แต่คลิปนี้นึงขออภัยจริงๆว่าเราไม่ได้เห็ดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมมาถึง ตอนสุดท้ายนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเองแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ